สวัสดีครับ เวลาที่เราอยากจะกระจายการลงทุนไปในหุ้นนอกสหรัฐอเมริกาเนี่ยคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วจะจัดพอร์ตยังไงให้ดีที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ผ่าน ETF 2 กองทุนที่ได้รับความนิยมสูง แต่มีปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
สองกองทุนที่ว่าก็คือ VXUS และ FNDF ครับ การเปรียบเทียบครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การดูว่ากองไหนดีกว่ากันนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจแนวคิดการลงทุน 2 ขั้วที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ของพอร์ตโฟลิโอที่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว
และนี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ปรัชญาที่แตกต่างกัน ไปผ่าดูไส้ในพอร์ตโฟลิโอ ดูเรื่องค่าใช้จ่าย เจาะลึกผลตอบแทนในอดีต ทำความเข้าใจความเสี่ยง และสุดท้ายคือการสรุปว่ากลยุทธ์แบบไหนที่อาจจะเหมาะกับเป้าหมายของแต่ละคนมากที่สุดครับ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย 2 กองทุน 2 ปรัชญา ถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อเห็นภาพง่ายๆนะครับ VXUS เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นนักลงทุนสายครอบคลุมทั่วโลก หรือ The Globalist ในขณะที่ FNDF จะเป็นเหมือนนักลงทุนสายวางกลยุทธ์ หรือ The Strategist ครับ
ความแตกต่างที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นหัวใจของทุกอย่าง อยู่ตรงนี้เลยครับ VXUS เนี่ยเขาใช้กลยุทธ์การถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าตลาดหรือ Market Cap Weighting ส่วน FNDF ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Fundamental Indexing หรือการถ่วงน้ำหนักตามปัจจัยพื้นฐานครับ
กลยุทธ์ Market Cap Weighting ที่ VXUS ใช้เนี่ยมันเรียบง่ายและตรงไปตรงมามากครับ คือถ้าบริษัทไหนมีมูลค่าตลาดรวมสูง ก็จะได้สัดส่วนในกองทุนสูงตามไปด้วย พูดง่ายๆก็คือ VXUS แค่ซื้อตลาดหุ้นทั่วโลกตามขนาดจริงของมันเลยครับ บริษัทไหนที่ใหญ่ในโลกเศรษฐกิจ ก็จะใหญ่ในพอร์ตนี้ด้วยเหมือนกัน
ในทางกลับกัน FNDF เขาเล่นอีกเกมเลยครับ เขาใช้กลยุทธ์ Fundamental Indexing ที่จงใจตัดขาดความเชื่อมโยงระหว่างราคาหุ้นกับน้ำหนักในพอร์ตออกไปเลย ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะดูว่าหุ้นตัวไหนกำลังฮิต หรือราคาไปไกลแล้ว FNDF จะทำตัวเหมือนนักบัญชีที่เข้าไปดูสุขภาพทางการเงินของบริษัทจริง ๆ ดูว่ายอดขายเป็นยังไง กระแสเงินสดดีไหม จ่ายปันผลสม่ำเสมอหรือเปล่า แล้วค่อยให้น้ำหนักตามขนาดธุรกิจจริง ๆ ครับ คือเน้นที่มูลค่าที่แท้จริงของกิจการ
พอเข้าใจปรัชญาของทั้งสองกองแล้ว ทีนี้มาส่องไส้ในกันดีกว่าครับว่า ถ้าเราลงทุนไปแล้วเนี่ย เราจะได้เป็นเจ้าของอะไรกันบ้าง
จุดนี้ต่างกันชัดเจนมากครับ ขอบเขตการลงทุนของ VXUS เนี่ยเรียกว่ามาครบ จัดเต็มทั้งโลกนอกอเมริกาเลยครับ ครอบคลุมทั้งตลาดที่พัฒนาแล้ว แล้วก็บวกตลาดเกิดใหม่เข้าไปด้วย รวมๆแล้วมีหุ้นในพอร์ตเกือบ 9,000 บริษัทเลยนะครับ ตั้งแต่ยักษ์ใหญ่ไปจนถึงหุ้นขนาดกลางและเล็ก ในขณะที่ FNDF จะโฟกัสกว่ามากครับ เขาจะลงทุนเฉพาะในตลาดที่พัฒนาแล้วเท่านั้น และคัดมาเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่ประมาณ 950 บริษัท
พอมาดูหน้าตาหุ้น 5 อันดับแรกที่ถือเยอะสุดนี่ เห็นภาพเลยครับ พอร์ตของ VXUS จะเอนไปทางบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของเอเชียและยุโรปอย่าง TSMC หรือ Tencent ส่วนพอร์ตของ FNDF นี่จะมาแนวอุตสาหกรรมดั้งเดิมเลยครับ กลุ่มพลังงานอย่างเชลหรือกลุ่มยานยนต์อย่างโตโยต้าคนละสไตล์กันอย่างชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ด้วยกลยุทธ์ที่เน้นปัจจัยพื้นฐานนี่แหละครับ มันเลยทำให้ FNDF มีการให้น้ำหนักเกินหรือ overweight ในหุ้นกลุ่มพลังงาน วัสดุและอุตสาหกรรม ซึ่งหุ้นพวกนี้มักจะมีลักษณะเป็นหุ้นคุณค่าหรือ value stock และหุ้นวัฏจักรหรือ cyclicals อย่างชัดเจนเลยครับ เมื่อเทียบกับตลาดโดยรวม และในทางตรงกันข้ามเลยนะครับ FNDF ก็จะให้น้ำหนักต่ำกว่าหรือ underweight ในกลุ่มหุ้นเติบโตหรือ growth stock และหุ้นเทคโนโลยีที่กำลังเป็นที่นิยมและมีราคาสูง ซึ่งมักจะมีสัดส่วนเยอะในดัชนีที่อิงตามมูลค่าตลาดอย่าง VXUS ครับ นี่คือการเดิมพันที่แตกต่างอย่างจงใจเลย มาถึงอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมาก ๆสำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของครับ
สำหรับ VXUS นะครับ จุดเด่นสำคัญมาก ๆ ของเขาเลย คือค่าธรรมเนียมการจัดการที่ต่ำมากครับ อยู่ที่แค่ 0.05%ต่อปีเท่านั้น ซึ่งก็สะท้อนปรัชญาของ Vanguard ที่เน้นเรื่องต้นทุนต่ำเป็นหลัก
ในขณะที่ FNDF มีค่าธรรมเนียมการจัดการอยู่ที่ 0.25%ต่อปีครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วก็สูงกว่า VXUS ถึง 5 เท่า ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนี้ก็คือต้นทุนสำหรับกลยุทธ์การคัดเลือกและถ่วงน้ำหนัก ตามปัจจัยพื้นฐานที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนและซับซ้อนกว่านั่นเองครับ
คำถามสำคัญต่อมาที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วกลยุทธ์ที่ซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าของ FNDF เนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือเปล่า เรามาเจาะลึกดูผลการดำเนินงานในอดีตกันเลยครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอย้ำข้อความสำคัญนี้กันก่อนเสมอว่า ผลการดำเนินงานในอดีต ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยัน หรือการันตีผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ จากข้อมูลผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีตรงนี้ จะเห็นได้ชัดเลยครับว่า FNDF ทำผลงานได้ดีกว่า VXUS อย่างสม่ำเสมอในทุกช่วงเวลาที่วัดผลเลย ซึ่งก็อาจจะสะท้อนว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ดีของหุ้นกลุ่ม Value และพลังงานที่ FNDF ให้น้ำหนักสูงนั่นเองครับ ถ้าเราซูมมาดูเฉพาะผลตอบแทนเฉลี่ย 10 ปีนะครับ จะเห็นว่า FNDF ทำได้สูงกว่า VXUS ถึงประมาณ 1.4%ต่อปี ซึ่งสำหรับนักลงทุนระยะยาวแล้ว ตัวเลขที่ต่างกันระดับนี้ถือว่ามีความหมายมากเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าผลตอบแทนที่สูงขึ้น มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงบางอย่างเสมอ ต่อไปเราจะมาวิเคราะห์โปรไฟล์ความเสี่ยงที่แตกต่างกันของทั้งสองกองทุนนี้กัน เพราะว่าแหล่งที่มาของผลตอบแทนก็สำคัญไม่แพ้ตัวเลขผลตอบแทนเลยครับ
ความเสี่ยงหลักของ VXUS ก็คือการลงทุนในตลาดเกิดใหม่หรือ emerging markets ซึ่งมีความผันผวนสูงกว่าจากความไม่แน่นอนทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ แล้วก็ยังมีการกระจุกตัวในหุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนและไต้หวันด้วย ส่วนความเสี่ยงของ FNDF เนี่ยมาจากตัวกลยุทธ์ของมันเองเลยครับ คือมันมีความเสี่ยงที่ปัจจัย value อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีเป็นเวลานาน ถ้าตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยหุ้น growth และยังมีความเสี่ยงจากการให้น้ำหนักที่สูงเป็นพิเศษในกลุ่มอุตสาหกรรมวัฏจักรอย่างพลังงานและการเงินด้วยครับ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งเมื่อเรามาดูข้อมูลความผันผวน หรือ Standard Deviation ก็คือ ในอดีต FNDC สามารถสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าได้ด้วยความผันผวนที่ต่ำกว่าครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการที่กองทุนนี้ หลีกเลี่ยงการลงทุนในตลาดเกิดใหม่ที่มีความไม่แน่นอนสูงนั่นเอง
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่เราได้เห็นข้อมูลครบทุกมิติแล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วกลยุทธ์ไหนล่ะ ที่น่าจะเหมาะกับปรัชญาและเป้าหมายการลงทุนของแต่ละท่าน
สำหรับนักลงทุนสาย The Globalist นะครับที่น่าจะเหมาะกับ VXUS ก็คือคนกลุ่มที่ต้องการลงทุนในตลาดหุ้นนอกสหรัฐทั้งหมดในกองทุนเดียวจบ ให้ความสำคัญกับค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุด เชื่อมั่นในแนวทางการลงทุนแบบ Passive ตามมูลค่าตลาด และยอมรับความผันผวนของตลาดเกิดใหม่ได้ เพื่อแลกกับการกระจายความเสี่ยงที่สมบูรณ์ที่สุดครับ ส่วนนักลงทุนสาย The Strategist ที่เหมาะกับ FNDF ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานและหุ้นคุณค่า สามารถสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่าได้ในระยะยาว ต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากตลาดเกิดใหม่ ชื่นชอบแนวทางที่มีวินัยและมีกฎเกณฑ์ชัดเจน และยินดีที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นอีกนิดเพื่อแลกกับกลยุทธ์นี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันยังมีทางเลือกที่ 3สำหรับคนที่ไม่ต้องการเลือกข้าง นั่นก็คือกลยุทธ์แบบผสมผสานครับ โดยอาจจะใช้ VXUS เป็นแกนหลักของพอร์ต เพื่อการกระจายความเสี่ยงที่กว้างขวาง และใช้ FNDF เป็นส่วนเสริมหรือดาวเทียมในสัดส่วนประมาณ 10-25%เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กับปัจจัย value โดยที่ไม่ต้องทิ้งตลาดโดยรวมไปทั้งหมดครับ เป็นการ balance ที่ดีมาก โดยสรุปแล้วนะครับ ทางเลือกระหว่าง 2 กองทุนนี้ ก็คือการตัดสินใจระหว่างการเป็นเจ้าของตลาดทั้งหมด ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดผ่านทาง VXUS หรือการเลือกใช้กลยุทธ์เฉพาะทาง เพื่อสร้างผลตอบแทนที่แตกต่าง ผ่านทาง FNDF นั่นเองครับ ข้อมูลทั้งหมดที่นำเสนอในวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ความรู้เท่านั้นนะครับ และไม่ถือเป็นคำแนะนำในการลงทุน การตัดสินใจลงทุนควรพิจารณาจากเป้าหมายและความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของแต่ละบุคคลเสมอครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามไว้ให้ลองไตร่ตรองกันดูนะครับว่า พอร์ตโฟลิโอที่ต้องการสร้างนั้น อยากให้เป็นเพียงภาพสะท้อนของตลาด หรืออยากให้มีกลยุทธ์เฉพาะทาง เพื่อเป็นเข็มทิศนำทางในตลาดการลงทุน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ หากมีหัวข้ออื่นที่น่าสนใจอยากให้นำมาวิเคราะห์ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ